สำหรับ ตัวเพลาตัวนี้นะครับ จริงๆไม่จำเป็นต้องทำให้ถอด ออกได้ก็ได้แต่ว่า บางครั้งเราต้องการเปลี่ยนความยาว ของ ตำแหน่งนี้ก็เลยทำให้สามารถถอดได้ นะครับส่วนยางที่ใช้ก็เป็นยาง หนึ่งส่วนแปด นิ้ว ทำ ตัดมา เท่ากับความยาวของขอเกี่ยวถึงตรงนี้ แต่ว่าทำเป็น สี่ทบ นะครับ ตัดมาลักษณะนี้ ถ้าถ้า เอาเส้นเล็กกว่านี้ รู้สึกยางจะแรงไม่พอในการที่จะกระพือปีกทั้งสี่ตัวนี้ ก็เลยต้องเอาเส้นใหญ่หน่อย ก็ใส่เข้าไป คราวนี้การการถอดเปลี่ยน นะครับ ถอดได้ง่าย นะครับก็ถอดจุดนี้ออก แล้วก็เปลี่ยนเพลานี้ออก เวลาประกอบก็ประกอบเข้าไป ครับ เอาละ เวลา ความสูงของ ก้านคันโยกนี้ มันก็แล้วแต่ความสูงของ ตัวนี้ด้วยนะครับของเพลานี้ด้วยแล้วก็ พยายามให้ จุดสูงสุดของ เพลาที่หมุนขึ้นมา อย่าให้โดนปีกล่างอย่าให้ขึ้นชนกับปีกบน ให้พอดีพอดี นะครับ ประมาณนี้ ส่วนทำไม หาง ที่ทำให้ ถอดเปลี่ยนได้เพราะว่า เจอปัญหาที่ว่าถ้าเกิดทำใส่ลวดแล้วเนี่ยก็จะบิดซ้ายบิดขวาจะบิดลำบาก ในการปรับให้มัน บินในทิศทางที่เราต้องการ เลยทำให้ถอดเปลี่ยนได้ อันนี้ก็ปรับความ องศาก็บิดเส้นลวดเอา นะครับ ถามว่าทำไมต้องใช้ก้านกัปตันบัตรแต่ยังใช้ไม้บัสซ่าก็ได้นะครับ แต่ว่าบางครั้งเราแรงยางเยอะมันกระตุกแรง บางครั้งไม้อาจจะ เจาะรูแล้วก็ทากาวมันอาจจะไม่แข็งแรงไม่พอก็ต้องใช้กัปตันบัตร แทน นะครับ โอเคเรามาดูตัวอย่างการบิดกันครับ